อะไรหนูมากไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะรู้ไงเหตุผลคนเราทำอะไรมันต้องมีเหตุผล
คืนวันพรุ่งนี้วันศุกร์ค่ะ ห้ามพลาดเลยสำหรับรายการโดนเทเซมาที่แพทนะคะถือ เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ มาตามกันต่อค่ะ กับคุณพ่อจตุรงค์มกจกนะคะ ที่ตอนนี้ประกาศเลยบอกว่าพร้อมจะควักเงินแสนให้ลูกเนี่ยไปฝากไข่แถมยังประกาศลั่นเลยว่า ตอนนี้ไม่หวงแล้ว อยากให้ลูกมีผัวจริง ๆนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
ไปด้วยค่ะเก้า
อ่อนหวานนิดนึง
เอาเก้าอี้มาด้วย
ขอกุญแจหน่อยสิ
โอ้ย อ่อนหวานหน่อยก้าว
เนี่ย อ่อนหวานละใหม่มอคคูน่าทริโอสูตรน้ำตาลน้อยลง แต่ยังคงความอร่อย อ่อนหวานแบบก้าวเลือก
โลชั่นหน้าหอมกลิ่นปรับผ้านุ่ม ขอห่างๆค่ะ ไม่หอมละมุนเหมือนโลชั่นเลย
ลองนี่ Tom Ford Beauty Perfume หอมหวานซากุระและ rose water หอมไม่ฉุนนาน สามสิบ วัน
คอมฟอร์ตราคาพิเศษ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม พี เอช พี และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
โอ้เยอะได้อีก
เล่เพิ่มปริมาณ
เยอะขึ้นจุใจคุ้มเกิน เพิ่มมาเยอะก็จ่อยได้อีกเยอะเลย เพิ่มปริมาณเยอะขึ้นจุใจ ราคาเดิมไปซื้อเลย
อยู่ไหนนะหาไม่เจอป่วยอีกแล้วพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหมนะ
อย่าให้ลูกต้องขาดเรียน ดูแลสุขอนามัยในบ้านด้วยเดตตอลใช้เดตตอลตรงนี้ ตรงนั้นเพื่อช่วยฆ่าเชื้อบนพื้นผิว เดตตอลสุขอนามัยดีช่วยลดวันเจ็บป่วย
ใหม่เบอร์ดี้คาเฟ่ซีรีส์จากเมล็ดไทยโรบัสต้า เมล็ดไทยร้อยเปอร์เซ็นต์หอมเข้มเต็มรสชาติได้ feel คาเฟ่โดนใจทุก moment ใหม่เบอร์ดี้คาเฟ่ซีรีส์
ผมแห้งเสียต้องบำรุงล้ำลึกเป็นพิเศษด้วยใหม่ Dove Hya Treatment ผสานไฮยาลูรอนและเปปไทด์ซึมซาบลึกช่วยจัดการสิบสัญญาณผมเสีย ให้ผมดูแข็งแรงราวคันชักไวโอลิน ช่วยจัดการสิบสัญญาณผมเสีย ใหม่ Dove Hya Serum Treatment
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้าสูตรใหม่ มี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์โอเมก้าสามหกเก้า ผสมใยอาหาร พี ดี เอ็กซ์
ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้าสามหกเก้า
ยาริสและยาริสเอทีฟมาพร้อมโปรพิเศษสำหรับกิจกรรม All Like All Love แทนคำขอบคุณทุกความไว้วางใจกับ Eco Car สุดฮิตยอดขายรวมกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน คัน พบกันที่ Toyota Alive และโชว์รูมที่ร่วมรายการถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
กลับมาอยู่กันต่อในช่วงสุดท้ายกับ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บค่ะ
ค่ะ กับเรื่องราวแซ่บๆของครอบครัวนี้ค่ะ ลุงรงจตุรงค์แล้วก็คุณใบเฟิร์นลูกสาวนะคะ ล่าสุดค่ะที่งานเปิดตัวภาพยนตร์ชัยนาทาวชัชชาค่ะ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะคะ คนทัพนักแสดงมาไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคุณอเล็กธีรเดชคุณมาจุฑาวุฒิคุณมิ้นท์พีจิมพี เดี๋ยววันนี้ฝากเดี๋ยววันนี้ฝากติดตามซุปตาพาตะลุยหน่อยแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าพี่สงกรานต์เขามาพูดชัดที่แรกเลย โสดหรือไม่โสดหรือว่าไม่โสดแล้วจ้าอะไรยังไงนะคะ พูดขนาดที่ว่าพี่นิกกี้เองเนี่ยโอ้โหทำเอาแบบว่าถึงกับร้องอุ้ยขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีการเทียบภาพว่าเอ๊ะจะใช่น้องคนนี้หรือเปล่าไปในสถานที่เดียวกัน แล้วพี่สงกรานต์ก็บอกว่าไม่โสด
ตายแล้วไม่โสดแล้ว
หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะไม่โสดแล้วใครนะคบใครอยู่ฝากติดตามกันด้วยคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งนะคะซุปตาพาตะลุยค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณนะคะทุกการติดตามเลยวันนี้เป็นวันแรกของน้องใหม่นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะไม่เจอกับจอยไปเจอกับปอนบ้างเดี๋ยวจะเบื่อหน้าซะกันนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับน้องจอยแล้วก็น้องปอนแล้วก็ทีม เอ ป๊อป ทุกคนนะคะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามกันและขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของเราสองคนนะคะจาก เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะเดี๋ยววันนี้เราลากันไปด้วยภาพการโชว์ของ Lady ปางกันหน่อยแล้วกันนะคะกับเพลงกระโดดกอดกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เธอคิดถึงกันหรือเปล่า นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหม ว้าวคิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้